ครับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกคนนะครับก็อยู่กับผมโยเว้ยกับรายการโกดเว้ยนะครับก็วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยกับคุณเพชรนะครับดำเนินรายการนะครับกับค่ำคืนนี้เรามีเรื่องราวเรื่องเล่า ประสบการณ์หลอนๆจากท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับก็จะมาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ฟังเช่นเคยนะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์สำหรับคลิปนี้เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนได้ทำคลิป ดีๆแบบนี้ตลอดไปนะครับก็เรื่องราววันนี้ที่จะมาถ่ายทอดให้ฟังคือ เรื่องจากผู้ฟังทางบ้านนะครับก็ได้ติดต่อทางทีมงานของเรานะครับทางคุณเพชรมาว่ามีเรื่องราวประสบการณ์หลอนๆ ที่เจอระหว่างทางนะครับที่กำลังจะเดินทางจากที่ทำงานกลับไปที่บ้านนะครับในระหว่างเส้นทางที่เดินทางอยู่ทั้งคู่นะครับก็ทางในส่วนของ คุณท็อปเองรวมถึงน้าของคุณท็อปเองนะครับไปเจอสิ่งที่ ไม่คาดคิดนะครับก็จนมาเป็นชื่อเรื่องว่า ดีที่ไม่เห็นนะครับ ก็ เรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะฟังดีๆนะครับมันเป็นเรื่องราวที่ หลายๆคน ผมคิดว่าต้องเคยเจอต้องเคยประสบพบเจอบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องสวัสดีคุณท็อปก่อนนะครับสวัสดีครับคุณท็อป
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณท็อปเป็นไงบ้างเอ่ยช่วงนี้
สบายดีครับพี่ฝนตกนิดหน่อยครับผม
สบายดีตอนนี้เป็น ครับวันนี้เป็นครั้งแรกเนาะที่มาถ่ายทอดประสบการณ์ในรายการโกดโว๊ยนะครับก็ ดีใจนะครับที่มีคนมาเล่าในรายการของเรานะครับก็เรื่องราวประสบการณ์นี้เจอกับตัวของคุณท็อปเองด้วยนะครับก็เรื่องราวที่ผมเกริ่นไปคร่าวๆคือเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่ คุณท็อปไปพบเจอกับน้าของคุณท็อปด้วยกันใช่ไหมครับระหว่างเดินทาง
อ๋อ
กลับจากที่ทำงานถูกต้องไหม
ใช่ใช่ครับพี่
เรื่องราวนี้รู้สึกว่าแผลสดด้วยเกิดขึ้นเมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อครับเรื่องราวเป็นไงครับคุณท็อปฝากคุณท็อปช่วยถ่ายทอดให้ในรายการของเราด้วยละกันนะครับไม่ต้องตื่นเต้นนะ เข้าใจนะครับก็อาจจะมีการตื่นเต้นพยายามค่อยๆนะครับเดี๋ยว
อ๋อ
ทางทีมงานกับผมนะครับก็จะพยายามไปด้วยกันนะครับก็ฝากคุณท็อปถ่ายทอด เรื่องราวเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยนะครับ
ครับขอบคุณครับ เรื่องก็มีเหตุการณ์เมื่อประมาณสัก2-3 เดือนนะครับพี่
ครับ
ผมกับน้าเนี่ย ทำงานเป็นกะครับระยะเวลาการทำงานในช่วงบ่ายสามถึงห้าทุ่ม
ครับ ครับ ครับ
โดยปกตินี่มาทำงานก็ นั่งรถบริษัทครับ
อืมรถรับส่งบริษัท
วันที่เกิดเหตุ วันที่เกิดเหตุนี้คือ รถ ไม่สามารถวิ่งได้ครับผม เนื่องจากว่า
อืม
ตรงกับวันหยุดครับผมกับน้าเลยต้อง ใช้ มอเตอร์ไซค์ครับผม
ครับ
น้าเป็นคนซ้อนครับ ผมเป็นคนขับนะครับ
ครับ
ในช่วงประมาณแล้ว
คุณท็อปครับอ่าครับ
เลิกงานประมาณ5 ทุ่มครับ ผม
ครับ
กับน้านี่ได้สามารถแบบว่า ได้ขี่รถกลับบ้านได้ใช้ เส้นทางที่คิดว่าระยะที่ไวที่สุดนะครับ ประหยัดเวลา
ครับ
ในขณะที่เริ่มเส้นทางเนี่ย ไม่มีรถหรือ
ครับ
อะไรเลยสวนเข้ามาเลยครับคือ รู้สึกว่าแปลกๆครับเพราะว่าเส้นทางอยู่นอกตัวอำเภอ ระหว่างขับรถผ่านมาเรื่อยๆนี้มีจุด
อืม
อยู่สองข้างทางครับ โดยจะมีศาล รูปปั้น เอามาทิ้งไว้ครับ
อืม
ในขณะนั้นผม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะคุณท็อปปกติแล้วคุณท็อปอ่ะมีเส้นทางหลักอยู่แล้วถูกต้องไหม
ใช่ครับ ใช่ครับมีเส้นทางหลัก
แต่คุณท็อปตัดสินใจมาทางลัดเพื่อให้มัน ถึงก่อนเวลา
ให้ถึงไวขึ้นใช่ครับผม
แบบนั้นใช่ไหม อ่า โอ้โดยที่ ระหว่างที่กำลังจะมาเนี่ยมันมี สิ่งที่เขาทิ้งไม่ว่าจะเป็นศาลเองรูปปั้นต่างๆเองด้วย อ่า
ใช่ครับ
ครับครับโอเคครับ
แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ย ผมก็ ขับรถเริ่มไวขึ้นครับ
อืม
แต่ผมเริ่มบอกว่าขับให้ไวๆหน่อยไวให้ไวกว่าเดิมแล้วก็บิดมาเรื่อยๆครับ
ครับ
นะผมก็เอวผมแน่นเลยครับ
อืม
หน้าตัวเก่งอยู่ด้านหลัง
ครับ
ก็ คิดว่าน้าคงกลัวตกรถ
อืม
เพราะเส้นหลักใกล้จะถึงบ้าน ผมก็ได้แวะปั๊มน้ำมันครับ
ครับ
ซื้อเครื่องดื่มไปแล้วก็ ผมนั่งรถปุ๊บ ปกติคนซ้อนน่ะจะลงตามใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าน้าผมนี่เป็นไรไม่รู้ครับ
อืม
ถึงบ้านก็คุยกับผมแบบงงแล้วก็น้าลงรถแล้วก็ได้บอก
ครับ
คนอื่นไม่เกี่ยว ไม่ให้เข้าบ้านกู และแกก็เดินเข้าบ้านเลยครับผม ผมก็
น้าเราบอกว่าน้าลงรถแล้วบอกว่า กูกับหลานสองคน
ไม่เกี่ยวครับ
เข้าบ้านได้คนอื่นไม่เกี่ยว
ใช่ ใช่ครับ
โอ้ ครับ แสดงว่าน้าก็ต้องเจออะไร
ใช่ครับแล้วก็แกก็เดินเข้าไปในบ้าน
โอ้ อืมไม่พูดอะไรกับเราเลยเหรอ
ใช่ครับผมก็ได้แต่สงสัยครับ
เออ
อาก็ได้บอกมาว่า จุดที่เขาทิ้งสารกันอ่ะ
อืม
มึงอ่ะ เห็นอะไรปะผมก็บอกว่าไม่เห็นครับ น้าก็บอกชัดเจน
อืม
ก็ถามว่า ทำไมน้าพูดว่ากูเห็น ผู้หญิงยืนอยู่ข้างทางคนนั้นก็
อืม
หันมามองแล้วก็ยิ้มครับผม ในสายตาที่ น่ากลัว รอยยิ้มไม่มีชีวิตชีวารอยยิ้มไม่มีถึงหู
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับคุณท็อปก็น้าของคุณท็อป
ครับผม
เห็นเป็นคนนั่งซ้อนท้ายเห็นว่ามีผู้หญิงยืนอยู่ตรงศาล
ใช่ครับ
แล้ว พูดยังไม่ทันขาดคำผู้หญิงคนนั้นยิ้ม
ถึง
จนถึงใบหูอะนะ
ใช่ครับ
เออแล้วคุณท็อปไม่เห็นคุณท็อปเป็นคนขับ
ใช่ครับ
เออ ครับ
แล้วก็
แล้วน้ามาบอกทีหลังใช่ไหม
น้าบอกที่หลังว่า ให้ขับ บิดไวๆครับ
อ๋อช่วงเวลาที่น้าบอกว่าให้ขับไวๆ ให้บิดไวๆ
ใช่ครับ
อ๋อ ครับ
อยู่ๆก็ มีมือมา โอบกอดเอวด้านหลังน้ำสีขาว
อืมอืม
ในมือนั้นดูซีดเซียวครับ
อุ้ยทำไมมันขนลุกวะเฮ้ย
และหลังจากนั้น
เออ
ก็เอาหน้ามาแนบอยู่ข้างหู
อือหือ
พูดอะไรที่แบบว่าฟังไม่รู้เรื่องครับผม
อุ้ย อะไรวะ เฮ้ย คุณท็อป
หลังครับ
เฮียขนลุกอะไรวะเนี่ย
ครับคนเล่าก็ขนลุกครับ
หมา หมา
คนเล่าขนลุกครับ
หมาเห่าใช่ไหม หมาหอน
ใช่ครับ
หูย
ยังไม่ถึงขนาดถอนครับ
โอ้ย อุ้ยตกใจหมดอยู่ดีๆก็แทรกเข้ามาโอ้ อะ โอ้ย อ่ะ โอ้ยรายการวันนี้อะไรวะเนี่ย อ่ะครับ โอเค
โอ้โหโอเคครับ
อ่ะ
พี่ไม่ใช่แล้วผมเล่าไปเล่ามาหมาเห่าเต็มเลยเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ปกติไม่เคยเห่าอะนะ
โอเคใจเย็น
เล่าต่อไหมพี่
จบยัง
ยังครับยังครับยังครับ
ยังยังยังต่อดิ ออกมาหาหมาออกมาห่างหมาหน่อย
โหพี่หลังข้างหลังนี้ก็ ป่ามรณะเลยนะพี่
มา ไม่เป็นไรปล่อยมัน
ครับแล้วก็
ถือว่าเป็นซาวไป
หลังจากนั้นก็ มีหน้าแล้วก็ มา
อ๋อ
หน้าและมือมาโอบเอวด้านหลัง
เออ โหหมาเห่าใหญ่เลยวะ
เป็นรู้สึก เป็นมือสีขาวที่ดูซีดเซียวครับพี่
เออ
แล้วก็เอาหน้ามาแนบ
โอ้ย ขนลุกเลยว่ะรายการ
แล้วก็พูด
เออ
ฟังอะไรไม่รู้อยู่ข้างๆหู
เออ
จับแล้วหลังจากนั้นก็อาก็จับ เอวผมเริ่มแน่นขึ้น แล้วเขาได้มาบอกว่า
เออ
กูรู้สึกกลัวมาก
เออ
มันไม่มีอะไรหรอก
อืม
ก็บอกว่าไม่เห็นนะแต่ว่า น้านั่งตัวเก่ง
เออ
ดีแล้ว ไม่งั้นลดความแน่
เออว่ะ
พอเช้าขึ้นมาก็ได้ทำบุญครับ กับน้าสรุปคืนนั้นคือเครื่องดื่มที่ซื้อมาผมกับน้านั่งกินทั้งหมดเลยครับ
เออ
เรื่องก็
เออ
ประมาณนี้นะครับ
ก็มันไม่ได้แค่นี้ดิคุณท็อปโหยหมาเห่าเกลียวเลย ตกใจเลยเนี่ยโอ้โห เรื่องราวอ่ะโอ้โหมันแบบ ประสบการณ์เรื่องนี้นะครับก็ ระหว่างคุณท็อปกำลังเดินทางกลับบ้านในส่วนของเลิกงานนะครับ ใช้เส้นทางปกติก็มีแต่ไม่กลับนะครับกลับมาเส้นทางลัด
ใช่ครับ
แล้วคราวเนี้ย ไปเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดแต่คุณท็อปไม่เจอแต่ไปเจอในส่วนของน้าของคุณท็อป ครับ
ใช่ครับผม
น้าของคุณท็อปไปเจอว่าที่คุณท็อปเลี้ยวเข้ามาปุ๊บมันมีศาลที่เขาทิ้ง ไปเจอผู้หญิงยืนอยู่และหันไปเห็นและยิ้มถึง มุมยิ้มถึงหูอ่ะปากฉีกถึงรู
ฉีกถึงหู
ปากฉีกถึงหูอ่ะ
ใช่ครับ
โหย แล้วยังไม่พอ มากอดเอวอีก ใจทำด้วยอะไรวะเนี่ยหืม
แล้วหลัง <laughs> ผมเล่าเสร็จก็คือ
สุดยอดเลยอ่ะ
มีเสียงหมาเห่าเลยนะครับพี่
เออใช่โอ้ย เออ แม่งน่ากลัวจริงว่ะ
ครับ
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อ2 เดือนที่แล้วถูกต้องไหม
ใช่ครับ
2-3 เดือนที่แล้ว
ระยะ
เออ
ระยะเวลาเรื่อง2-3 เดือนที่แล้วครับ
ไม่ไม่ไม่สิ่งที่มันเข้ามาในรายการที่ระหว่างอัดอะ ตอนที่คุณท็อปเริ่มเล่าอะหมามันก็เริ่มเห่าหอนแล้วนะ เออ ซึ่งทุกวันไม่เป็นคุณท็อปบอกทุกวันไม่เป็นนะ
ไม่ ไม่เป็นครับพี่เล่าเมื่อกี้มันเลยครับ
เออเป็นวันนี้โอ้ โอ้โหย แต่ไปทำบุญเรียบร้อยแน่ใจนะว่าเขาไม่ได้อยู่หน้าบ้านเราอะ
อ๋อเรื่องนี้ไม่ทราบได้ครับผม
อืม เออเขาตามมาขนาดนี้เฮ้ย อ่ะครับ โอ้โหย ไม่แค่นี้เหรอเรื่องนี้โอ้โหน่ากลัวจริงอ่ะ อ่าครับ ก็ ยังไงขอบคุณคุณท็อปนะครับที่มาถ่ายทอดประสบการณ์เรื่องเล่าหลอนๆให้กับพวกเราได้รับฟังนะครับก็
ครับ อ่า โอเคครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเรื่องราวเรื่องนี้นะครับแล้วก็ ถ้าคราวหน้าคุณท็อปมีเรื่องราวดีๆ มาเล่าในรายการของเราอีกนะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับผมกับ รายการ โกสต์ โว๊ย กับคุณเพชรนะครับต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับยังไงฝากขอบคุณคุณท็อปด้วยนะครับที่มา
ครับ
ถ่ายทอดประสบการณ์เรื่องเล่าเรื่องนี้ให้กับพวกเราได้รับฟังนะครับกับทุกคนได้รับฟังนะครับยังไงขอบคุณจริงๆนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ